เอาครับผม คลิปนี้ก็สิพาลูกสาวครับผม กับแม่บ้าน มาเที่ยวบ้านต้นไม้ครับที่เฮ็ดแล้ว นี่ครับ เพิ่นก็เบิ่งแต่ยูทูบคือกันครับ บ่เคยเห็นหม่องตัวจริง นี่มาฮอดแล้วครับ พวกลูกสาวจ่มอยากมาแต่วานมันครับ มันมืดก่อนครับ วานบ่ได้มา เอาขึ้นไป จั่งใดไหวบ่ซั่น <laughs> มันสูงบ่หรือมันต่ำหรือมันจั่งใด นี่ขึ้นมาแล้วครับ เป็นจั่งใด เอ้า เบ็ดเราบ่ได้กู้เมือตัวนี้ <laughs> เป็นจั่งใด โอ้ย เหยียบเกือบเจ้าของ <laughs> เป็นจั่งใด พวก พามาชมวิว เป็นจั่งใด ความรู้สึก สูงบ่ <laughs> พู้นครับ ชมวิวลำห้วยเด้นี่ ยามบ่ายมันคือแดดวะ เอ้า มดกัดว่าซั่น นี่บ่ มาเที่ยวเป็นจั่งใด <laughs> มันก็อยู่นำหมู่นี่แหละ พู้นไปส่อง เบ็ดก็บ่มีการเอาเมือเลย <laughs> ถิ่มไว้นี่เลยครับว่าซั่น อุ้ย ส่อง <laughs> จั่งใด นี่ มันคือมายืนแอบอยู่พี้บัดนี้ ไปชมวิว วิวห้วย วิวฮ่อง <laughs> พู้นเบ็ด อุปกรณ์อยู่นี่เก็บเบิดคักอยู่ <laughs> เออ มันก็ติงธรรมดาเนาะ
หลายคน
หลายคน
อิหยังเขา
นี่อยากมาเบิ่งว่าซั่น เห็นแต่อยู่ในยูทูบกัน อยู่ไกล อยู่ใกล้อยู่หั่นบ่ได้มาเบิ่ง ก็บ่ไกลปานใด ขี่รถมาไกลเติบอยู่เด้เนาะ นี่เอาไว้ให้หมู่เจ้าเบิ่ง อุ้ย หัว <laughs> อยากมาหลายว่าซั่น เออ อยากมาแต่วาน ย่าว่าเอาอาหารมาเฮ็ดกินอยู่นี่แล้ววะ ชมวิวแล้ววะ
กว่าสิขึ้นมา
<laughs> กว่าสิขึ้นมาได้บันไดสามขั้นพุ้นเด้อ
มันมีกระต่อ
ผิดแต่ว่าน้ำห้วยตี้บ่มาจักเทื่อ ถ้าน้ำห้วยมานี่ซิดเบ็ดปิ้งปลากินสดๆ โอ้ คือสิดีคัก <laughs> นี่ น้ำห้วยมันขุ่นซื่อครับ แต่ว่าปลามันขึ้นมาบ่ทันได้ พู้น ยามมื้อแลงนี่จึงวิวดีคักอยู่นี่ ยามมื้อแลงตะเว็นตกดินทางนี้นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงสิดี เย็นสบาย โอ้ย อุปกรณ์หาปลาห้อยไว้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับผม